ครับต่อไปวันนี้จะเป็น lab ตัว Database Server นะครับ ซึ่งตัว Database Server เนี่ย เราจะติดตั้งตัว ที่เป็นคล้ายๆเหมือนกับ MySQL คือ MySQL เนี่ยแต่ก่อนมันเป็น Open Source เนาะแล้วมันก็โดนOracle ซื้อไปนะครับ ตรงนี้เขาก็เลยมีอีกเจ้าหนึ่งที่เขาเหมือนกับมา fork ครับมาโคลนของตัว MySQL อีกทีหนึ่งก็เรียกว่าเป็น MariaDB เป็น Open Source นะครับ ส่วน MySQL ปัจจุบันเป็นของ Oracle นะครับ ตรงนี้ซึ่ง มันก็จะมีบางส่วนที่ Open Source อยู่เหมือนเดิม แล้วก็บางส่วนที่มันไม่ Open Source แล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมาใช้ตรง MariaDB แทน ซึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนกับ maintain ตัว compatibility ว่าเหมือนกับว่าเราเอามาแทน MySQL ได้เลย <coughs> แต่ปัจจุบันเนี่ยตัว MySQL เนี่ยเวอร์ชัน8 แล้ว แล้วก็ MariaDB มันเหมือนจะเป็น 10.15 แล้วด้วยก็ คือมันมาไกลมากแล้ว ทุกคนต่างก็มี way ของตัวเองนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการ ใช้ ตัวของตัว MariaDB นะครับ คราวนี้ถึงจะเป็น MariaDB เนี่ย เนื่องจากมันโคลนมาเนาะ tool บางอย่างมันก็ยังชื่อเหมือน MySQL แหละ แต่ว่ามันจะมีแพ็กเกจหลักๆ ก็คือ MariaDB MariaDB Server นะครับ ตรงนี้เราติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็สั่ง start มันได้เลยนะครับ คราวนี้พอสั่ง start ปุ๊บเนี่ย เราต้องมา config ตัวระบบก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้จะต้องบอกเลยนะว่า config ระบบเนี่ยมันสำคัญมากนะ เพราะมันจะตั้งค่าเกี่ยวกับ root นะครับ ถ้าตั้งผิดเนี่ย น่าจะเรื่องใหญ่นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นให้ความระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่ะเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะลองมา test เหมือนกับว่าลอง login เข้า root ดูครับตรงนี้ อ่ะอันนี้เราก็สลับไปที่ตัวของ Terminal อันนี้อาจารย์ login เข้าเครื่องแล้วนะครับ เราก็ลอง search ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้MariaDB นะครับ เราลอง yum search ดูเราจะเห็นว่ามันจะมี MariaDB และ MariaDB Server นะครับ ตรงนี้เราก็ yum -y install MariaDB Server นะครับ ตรงนี้ติดตั้งไปเลย ก็ใช้เวลาก็ช้าเร็วก็แล้วแต่ช่วงอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมา run คำสั่งเปิดให้มันทำงานก่อนนะครับ System Control นะครับ ตรงนี้ Start Maria DB System Control Enable นะครับ ก็ให้มัน run ทุกครั้งใช่ไหมครับ ที่เปิดเครื่อง System Control Status MariaDB มันก็น่าจะขึ้นว่าเออสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น 10.5 นะครับตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าเออต้อง set password ก่อนเห็นไหมครับ ตรงนี้ มันก็ต้องมีวิธีการที่เราจะ set password นะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่ง mysql secure นะครับ secure installation ตัวนี้นะครับอ่ะเราก็มันก็คือมัน fork มาจากของเดิมเนาะ มันก็เลยยังเป็น MySQL อยู่นะครับ ตรงนี้ เขาก็จะถามหาว่ารหัสผ่านของ root ปัจจุบันคืออะไร root ปัจจุบันเราไม่มีรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ อ่ะคราวนี้เรามาดูว่าอาจารย์ให้กรอกอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ เหมือนกับว่าเราจะใส่อะไรไปดีนะไปดูกันนะ เอาเป็นว่าอาจารย์ใส่1ถึง6ไว้แล้วกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็จริงๆมันก็เป็นรหัสผ่านที่ไม่ปลอดภัยนะแต่ว่าเพื่อการลืมเนาะอันนี้รหัสผ่านปัจจุบันไม่มีเรา enter ไปเฉยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถามว่ามี root account protected อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ตอบ no ไปนะครับ ตรงนี้ ถามว่าต้องการจะเปลี่ยนรหัสผ่านไหมคำตอบว่าใช่เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น1 2 3 4 5 6เรียบร้อย ต้องการลบ anonymous user ออกไหม ก็ต้องการลบออกนะครับ เขาถามว่าจะไม่ให้ root login remote คือ login จากเครื่องอื่นไหมอันนี้ จริงๆแล้วก็ถ้าเป็นมันอยู่ที่แอปของเราแต่โดยการบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์โดยส่วนใหญ่เรามักจะอนุญาตให้ล็อกอินไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะขอตอบว่า no ไปนะครับ ตรงนี้เราต้องการจะลบตัว test database ไปอันนี้ แล้วแต่เราว่าจะลบหรือไม่ลบนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูโพยหน่อยสิอาจารย์ลบไหมอาจารย์อ่ะอาจารย์ลบทิ้งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็โอเค ลบทิ้ง แล้วก็ revoke privilege now เรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็พิมพ์ mysql นะครับ มันจะเป็นคำสั่งของตัว mysql เข้ามาได้นะครับ ตรงนี้quit ก็ออกไปตรงนี้ คราวนี้เวลาเราจะเข้าเนี่ย เราต้องใส่ username นะครับ เราจะบอกว่าเป็น root ก่อนก็คือ mysql -u root แล้วก็ -p นะครับนี่ mysql -u root -p แล้วก็ใส่รหัสผ่านเป็น 1 2 3 4 5 6 ดูว่ามันเข้าได้ไหมอ่ะ มันเข้าได้ไหมครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับอ่ะคราวนี้พอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะมาพิมพ์คำสั่งด้วยนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ตัวโจทย์เนี่ยครับ อันนี้ตัว Setup Server ก็ลงลึกรายละเอียดนะครับว่าเผื่อใครจะมีโอกาส Setup นะครับ ตรงนี้ ปัจจุบันมันเป็น 10.5 แล้วมันก็ไม่ใช่ 5.5 นะ มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ แต่ว่า Setting เหมือนเดิมอยู่ มันก็มีหลักเกณฑ์ก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าตัวที่เราจะมาทำตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้าง Database นะครับ ที่ชื่อว่าเป็นเนี่ยครับ STVDB นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดตัวอย่างด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาสร้างตัว Account ที่ชื่อว่าเป็น student ด้วยนะครับ ตรงนี้รหัสผ่าน student 1 2 3 4ก็เราก็จะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ลองล็อกอินด้วย student ดูว่า student เราอ่ะมันใช้ได้ไหมนะครับ ตรงนี้เราก็จะลองมาเซตนะครับ grant สิทธิ์ของตัว student ก่อนนะครับ ตรงนี้ อาจารย์ก็จะมาพิมพ์ครับ ตรงนี้ว่าเป็น Create database นะครับ ตรงนี้ none นี่คือบอกว่ามันไม่เชื่อมกับ database อะไรเลยนะครับ ตรงนี้ stddb นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พิมพ์ show database ก็จะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีตัว stddb อยู่ จากนั้นเราก็จะ grant สิทธิ์นะครับ grant เนี่ยคือเป็นการสร้าง user ในตัวนะครับ all privileges on stddb จุด star คือทำทุกอย่างเลย to student at localhost ก็คือต้อง run student เนี่ยใน localhost อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้อ่ะ grant all privileges นะครับ อาจารย์อ๋อขออภัยต้องสร้าง user ก่อนนะครับ create user student at localhost identify by รหัสผ่าน std 1234อ่ะเรียบร้อยจากนั้นก็ grant ให้กับ student เอ๊ะ cannot find the matching role grant all privileges in stdb to student อ่ะโอเค ขออภัยอาจารย์ลืมใส่แยกกันนะครับ ตัว username กับตัว host นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะ refresh ตัว setting นะครับ ก็ใช้ flush privileges นะครับ แล้วเราก็ exit ออกไป อ่ะ คราวนี้เราลองเข้ามาใหม่นะครับ เราก็พิมพ์ mysql -u st student แทนนะ student student -p นะครับ แล้วก็เป็น database อาจจะไม่ต้องใส่ database อะไรแล้วก็กดเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ std 1234 เราเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เราก็ show databases นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็น stdb แล้วก็ use ก็คือเราจะ connect ไปที่นี่ก็ use stdb เราก็จะเห็นว่า database change มันจะบอกว่าตอนนี้มัน point ไปที่นี่แล้วเห็นไหมครับ เราพิมพ์ show table ดูมันก็จะไม่มีตารางอะไรนะ เราก็สามารถที่จะสร้างตัวตารางมาได้นะครับ ตรงนี้ คราวนี้ในแอปเนี่ย ในใบงานเนี่ยรู้สึกว่าจะนะครับ มันจะมีตรงนี่ 4.3 ใช่ไหมตรงนี้ เหมือนก็มี 4.3 มันจะมี 2 ตอนเนาะ เดี๋ยวดูก่อนสิตอนเดียวนี่แหละนะครับ ตรงนี้อ่ะ ก็คือเราจะมา config ตัวstd 124 แล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ยเราจะลองมาเหมือนเขียนแอปให้มันเชื่อมต่อกับ connect กับ database ดูนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาพิมพ์คำสั่งพวกนี้นะครับ ในการที่เราจะสร้าง database นะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าคำสั่งของ MariaDB หรือว่าคำสั่งพวก terminal พวกนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ semicolon เนี่ย เราจะกด enter ยังไงมันก็ถือว่าเป็นบรรทัดเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ create table person อาจารย์ตั้งชื่อ person เนาะ person แล้วก็มี int first name นะครับ id เป็น int แล้วก็เป็น first name เป็นวาชาไหมก็คือเหมือนเราพิมพ์ terminal เนาะถ้าเกิดว่าปกติใครมีโอกาสใช้ก็อาจจะเคยใช้ตัว php myadmin ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเอาจาก terminal จากเว็บได้เลยใช่ไหมครับ value อาจารย์ก็ใส่ 1 Peter อย่าลืมใส่ semicolon จากนั้นแถวที่ 2 อันนี้อาจารย์กดลูกศรขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้ Mary เรียบร้อยแล้ว เราก็ select star from stddb ดูนะครับเราจะเห็นว่าอ๋อตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ select star มันจะต้องพิมพ์ว่ายังไงนะอ๋อขออภัย person เจอแล้วนะครับพอดีเราใส่ชื่อตารางว่า person ไม่ใช่ตาราง stddb นะครับ ตรงนี้ เราพิมพ์คำสั่ง show table ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นตารางเป็น person ขึ้นมาเนาะตรงนี้อ่ะคราวนี้เราได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาแก้ไฟล์ของตัว PHP นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็ให้ทุกคนลองกด pause วิดีโอไปได้นะครับ ตรงนี้เราก็ไปที่ www นะครับ แล้วก็เป็นไอตัวไฟล์ my server ใช่ไหมที่เราใส่เป็นตัว index.php ไว้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็มาเหมือนกับว่ามาแก้ไขมันนะครับ ตรงนี้ อาจารย์ก็จะใส่โค้ดไปว่าเออเนี่ยครับ มันก็จะมี PHP นะครับ จะใส่เซิร์ฟเวอร์เป็น localhost username เป็น s student password เป็น st124 นะครับ แล้วจะเป็นก็เป็น stdb จากนั้นเราจะมีคำสั่งเนี่ยครับ connection ตัว SQLi ตัวนี้คือมันต้องติดตั้งแพ็กเกจตัว SQL ก่อนนะครับ ตัว PHP-SQL ที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ เราก็ลอง connect ดูถ้า connect ไม่ได้ก็ขึ้น error ถ้า connect ได้ก็ลอง query ตัวคำสั่ง select id กับ first name from person แล้วก็มา run iterate ตัวแถวแล้วก็โชว์ให้ดู ถ้ามันไม่มีแถวก็โชว์ zero result นะครับ ตรงนี้0 result ก็เซฟออกไปนะครับ ตรงนี้ คราวนี้จากนั้นเนี่ย เราอาจจะลอง curl my server ใช่ไหมครับ not my mtp.com นี่เห็นไหมครับ เราก็จะขึ้นมาแล้วว่าเป็น id 1 name Peter แล้วก็มี br ก็ขึ้นแบบเหมือนเป็นแท็กขึ้นบรรทัดใหม่เนาะในหน้าเว็บ ถ้าเราเปิดจากหน้าเว็บมันก็คงจะขึ้นให้นะครับ ตรงนี้อ่ะก็แปลว่าอย่างนี้เราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถัดไปเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากให้ Database มันเชื่อมกับรีโมทได้ อันนี้ก็บอกไว้ว่าในกรณีบางเคสที่เราจะ manage อันนี้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราดูตัวนี้เนี่ย firewall จะพบว่ามันก็จะไม่ได้มี service ตัวนี้นะ อาจารย์ขออนุญาตลองใน add service MySQL ใช่ไหมครับอ่ะคือถ้าเราจะไม่ reload เราก็พิมพ์ 2 อัน permanent กับไม่ permanent ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีตัวเนี่ย MySQL ให้ หรือเราจะใช้พอร์ต 3306 TCP ก็ได้นะครับ ตรงนี้ลึกในเอกสารอาจารย์จะใช้เป็น 3306 ใช่ไหมอ่ะนี่ตัวนี้ 3306 TCP นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับการติดตั้งนะแต่ว่าสำหรับใครที่จะส่งก็ให้ดูตรงนี้แล้วกันครับ ก็คือว่าอาจารย์เน้นว่า curl เนี่ย my server ใช่ไหมครับ .mymtb.com เนี่ยก็คือจะขึ้นเป็น Peter กับ Mary ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ลองอะไรนะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ห้องอยู่นี่ครับ /var/www แล้วก็ /myserver เนาะอาจารย์ก็ cat ตัว index.php ดูว่าโอเค เรามีโค้ดตัวนี้ว่าเรา connect จริงนะครับ แล้วก็แคปหน้านี้มาส่งอาจารย์ได้เลย โอเคนะครับ ตรงนี้คลิปนี้ไม่ยากครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ แป๊บเดียว 10 นาทีก็เสร็จนะครับตรงนี้